สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ละครับ มื้อนี้สิมาถ่ายสวน <coughs> พ่อสินครับ พ่อสินบ้านน้ำซับ ตำบลบุเปียอำเภอเมียนครับ เป็นทุเรียนที่ แปลงใหญ่นะครับ แปลง20ไร่ครับ เป็นแปลงที่สุดยอดของทุเรียนเลยครับในอำเภอเมียนครับ แปลง ทุเรียน 3 ปีกว่าครับ ทุเรียนมันถึง4 ปีครับ เป็นแปลงที่งามครับ ปีนี้เพิ่นกำลังเตรียม เอาหมากเอาผลนะครับ หรือว่าแปลงนี้ ฉีดกอแก้วไป2 ครั้งนะครับ ฉีดกอแก้วไป2 ครั้งครับ เป็นแปลงที่งามครับ เป็นแปลงที่งามครับทุเรียนต้นใหญ่ครับ พอเราดูแลรักษาได้ดีครับ ทุเรียน3-4 ปีครับ งามดีครับ งามแล้วก็ต้นใหญ่แข็งแรงครับสมบูรณ์แห้งครับได้เห็นเบื้องลำต้นครับ นี่ครับลำต้นครับ ปีนี้เพิ่นเตรียมสิเอาลูกแล้วครับ ปีไก่ก็เป็นอยู่แต่บ่หลาย แต่ปีนี้เพิ่นสิเตรียมมาลูกเลยครับ ต้นครับใหญ่แห้งครับ นี่ครับ แอ่งน้ำเพิ่นครับน้ำที่ สีหดทุเรียนครับ ใส่น้ำเพิ่นสิมีหม่องแอ่งเก็บน้ำครับ แอ่งนี้เลิก4 เมตรครับ กว้าง4 เมตร กว้าง4 เมตร เลิก4 เมตรยาว10 เมตรครับ อยู่นี่เพิ่น ปลูกทุเรียนเนี่ย เพิ่นจะได้น้ำคือพ่อครับตอนนี้มาเบิ่งเพิ่น ใส่ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ถ้าน้ำเบิดเพิ่นก็ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ประหยัดใส่จ่ายแต่เดียว เกินคุ้มเลยครับ แต่มาเบิ่งพลังงานแสงอาทิตย์8 แผงครับอยู่ น้ำเพียงพอเลยครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์8แผงครับ8 แผง สูบใส่บ่อเก็บไว้แล้วใส่ไดส่งครับ เป็นทุเรียนที่แปลง งามดีครับ สมบูรณ์แฮงครับ ของพ่อสินครับ ตำบลบุเปือย อำเภอเมียนครับ เป็นทุเรียนที่แปลงใหญ่ จะเป็นหัวหน้า กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ตำบลบุเปือยนำครับ ของพ่อสินครับ มาเบิ่งงานก็หลายครับมื้อนี้พ่อสินเลาบ่ว่างเลาอบรมประชุม แล้วประชุมกลุ่มอยู่ครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าทุเรียนเลางามส่ำใดครับ ทุเรียน 400 ต้นครับ 20 ไร่ เป็นทุเรียนที่แปลงงามที่สุดครับ เทิงงามเทิงสมบูรณ์ครับ งามนี่สมบูรณ์ครับ เบิ่งกิ่งครับ เบิ่งโคนต้นงามครับ ต้นใหญ่ วันนี้มาถ่ายให้เบิ่งครับ บ่รุ่นเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พ่อเลาอยู่ มื้อนี้พ่อเลาบ่ว่าง สัมภาษณ์ว่าการปลูกทุเรียน ปลูกจั่งใดคืองาม งามอีหลีครับ แปลงเลา เนี่ยมึงเป็นแถวนี่งามอีหลีครับ ทุเรียน 400 ต้น แปลง ใหญ่ที่สุด ในตำบลบุเปือยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าอยู่นี่มีแปลงเดียวนี่ครับ แปลงที่ใหญ่ เพราะว่าแปลงอื่นก็บ่ใหญ่ครับ แปลงอื่นก็มี 4 ไร่ 5 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ ไร่หนึ่งก็มีครับอยู่สวน <laughs> นี่ระบบน้ำของพ่อเราใส่ได ใส่ได 2 นิ้วส่งเลยครับ วางท่อไว้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งระบบน้ำพ่อเรา นี่ระบบน้ำสปริงเกอร์ ปลูกทุเรียน ระบบน้ำพ่อเราสิวางต้นหนึ่งสองหัว ต้นหนึ่งสองหัว การสิปลูกทุเรียนนี่ถ้าให้วางแป๊บจังซี่นี่ให้วางแบบนี้ครับ ต้นหนึ่งสองหัวเลยครับ ห่างจากต้นเมตร ประมาณข้างละเมตร ข้างละเมตรครับ ถ้า ขยับออกอีกก็ได้ครับ เอาข้างละ เมตร 50ก็ได้ครับ ก็ได้คือกันครับ ถ่ายสวนเบิ่งครับมื้อนี้เราบ่อยู่ ถ่ายสวนพ่อ ทุเรียนบ่ถึง4ปีครับ3ปี4ทุเรียน4ปีนะครับ แต่ว่า4ปีที่ว่างามอีหลีครับ ทุเรียนที่งามที่สมบูรณ์แฮงครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งสวนก็มาเบิ่งได้ครับ พิกัดก็อยู่บ้านน้ำซับ ตำบลบุเปือย ขับมาจากน้ำยืน ปั๊มน้ำมันหมุนบุญเลี้ยวลงมาประมาณ200เมตรก็ ถามเบิ่งก็ฮู้ครับสวนพ่อสินฮู้เบิดครับ แต่มาต้อง ถ้ามาบ่ถึงมือเราก็บ่อยู่ ตอนแล้ว กลุ่มเรา ทุเรียนแปลงใหญ่ แต่ละมื้อที่มีคนมาเบิ่งสวนอยู่เรื่อยครับ สวนพอ มาทางไกลก็มีครับ มาไกลแฮงก็มีครับเป็นศูนย์ เป็นแปลงที่เป็นศูนย์ มาไกลแฮงมาเบิ่งสวน คนมาเบิ่งสวนพ่อ งามมีครับทุเรียน สุดยอดครับเจ้าสิถ่ายให้เบิ่ง ช่วงผมครับว่า มันต้นใหญ่ส่ำใดครับ ครับใหญ่แฮงครับ ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่ทั้งงามครับ ช่วงพุ่มทุเรียน ใหญ่งามครับเพิ่น ปีแรกเพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกบักหุ่งปี ที่สองเพิ่นเอาออกเบิดเลยครับพอแล้วบ่ไหว บ้านเราก็ปล่อยแต่ทุเรียนเลยครับงามแฮง บนเนื้อที่10 20ไร่400ต้นครับ แปลงงามอีหลีครับทุเรียน พอเราเฮ็ดได้สมบูรณ์อีหลีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พ่อเราอยู่ดอก ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคือได้งามคือได้สมบูรณ์นะครับ เทคนิคปลูกทุเรียน จั่งใดให้น้ำจั่งใด ให้อาหารจั่งใดจั่งสมบูรณ์ นี่พ่อเราบ่อยู่ มื้อนี้เราถ่ายให้เบิ่งสั้นๆนะครับ ถ่ายเกี่ยวกับระบบน้ำนำครับว่าทุเรียนการที่ปลูกทุเรียน ปลูกจั่งใดจั่งงาม น้ำระบบน้ำของพ่อเรานี่ เฮ็ดมาตรฐานแฮงครับ เป็นมาตรฐานงามครับ ทุเรียน 4 ปี 4 ปีนี่งามคักปานนี้ครับ ต้นมันแต่ละต้น สุดยอดเลยครับ ทุเรียน 4 ปี ดินแดง ดินภูเขาไฟครับ งามอีหลีครับ ยอมรับอีหลี งามแฮง เป็นทุเรียนที่แปลง งาม สวยงามมาก ต้นก็สมบูรณ์ทุกต้นเลยครับ ทรงพุ่ม งามแฮงครับ ส่วนทรงเนรมิตเนี่ยครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ เอาทุเรียนงามๆมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวรอบหน้า ถ้า นัดพ่อลาวมาถ่ายสัมภาษณ์พ่อเลยดอก คลิปงาม ทุเรียนงาม ถ้าได้สัมภาษณ์กับพ่อลาว ถามวิธีปลูกทุเรียน เวลาปลูกทุเรียนงาม ดูแลจั่งใด คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ กดติดตามนะครับ เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ เอาเกี่ยวกับทุเรียน ปลูกทุเรียนมาฝากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ